ไป ไป
เย็นก่อนมัว
ไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกคุณทำอะไร
แล้วคุณเป็นใคร
ผมชื่อแสวง ผู้จัดการเหมืองสินตยาม
ผมร้อยตำรวจเอกมนัสฉลาดเมือง มาตามจับคนร้ายตามหมายจับ
เอ็งคือไอ้เสือธง คนร้ายคดีปล้นฆ่ากันเหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับนาย นายกำลังเข้าใจผมผิด
โจรที่ไหนมันจะยอมรับความผิด หมายจับตำรวจไม่ได้ออกกันง่ายๆถ้าไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน
ไอ้ธง เอ็งโกหกข้า เอ็งเป็นโจรหนีคดีมาแล้วมาแฝงตัวอยู่ในเหมือง เอาตัวไปเลยครับคุณตำรวจเอาไปให้หมดเลย เหมืองสินสยามไม่ใช่แหล่งซ่องสุมโจร ผมไม่มีวันเลี้ยงพวกสารเลวนี้เด็ดขาด เอาไปเลยครับ
อ่ะตัวขึ้นรถ
ไปไป
พี่แกวน ทำไมนายแสวง ไม่ปกป้องลูกน้องเลยพี่
คนอย่างไอ้แสวงน่ะ มันไม่มีทางจบลงง่ายๆแบบนี้หรอก เอ็งคอยดูแล้วกัน
นาย